ปีใหม่ก็ต้องมาพร้อมกับหนังใหม่
What is that?
เตรียมตัวบันเทิงตลอดทั้งปีกับกองทัพหนังใหญ่ไม่ควรพลาด ความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟให้คุณแบบจุกๆ ตลอดทั้งปี 2024 ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF เปิดปฏิทินมาร์ควันกันได้เลย
Ladies and gentlemen, start your engines.
คลิปนี้เราจะพาทุกคนจับตา 24 หนังน่าดู 2024 ย้ำไว้ก่อนว่า list นี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น และกำหนดฉายอาจมีการเปลี่ยนแปลง
Little help? Hold on.
Argylle แมทธิว วอนผู้กำกับ Kick-Ass และ Kingsman กลับมาอีกครั้งกับหนังสายลับชั้นเซียน หลอกเนียนขั้นเทพ แถมรวมดาราแบบล้นจอ
Oh my God.
เมื่อนิยายสายลับกำมะลอนเล่มใหม่ของนักเขียนสาวคนดัง ดันมีเนื้อเรื่องไปตรงกับเรื่องจริง ของแผนร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอและน้องเหมียวสุด love เลยตกกระไดพลอยโจร อยู่ท่ามกลางการไล่ล่าข้ามโลกแสนวายป่วง รวมโดยคุณสายลับตัวจริง ที่ไม่มีอะไรเหมือนดังในนิยาย Dune Part Two มหากาพย์สงครามยึดจักรวาลของสุดยอดผู้กำกับเดอนี วิลเนิฟดำเนินต่อ เพราะตัวหนังดัดแปลงจากนิยายเล่มยาวทำให้ภาคแรกปูเรื่องไว้ซะเยอะ แต่แอคชั่นไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ภาคนี้จะพาเราเข้าสู่สงครามการต่อสู้ เพื่อกู้อาณาจักรของชายผู้ถูกเลือกพอล อาเทรดิส ความอลังการจัดเต็มให้สมการรอคอย
You are not prepared for what is to come.
Spy Family Code White ถึงแม้ว่าปีนี้จะมีแอนิเมชันฟอร์มยักษ์ให้ดูกันหลายเรื่อง ทั้งกังฟูแพนด้า 4 Inside Out 2 Despicable Me 4 แต่เรื่องที่มาแรงแซงทางโค้ง ต้องยกให้เหล่าครอบครัวตัวปลอม Spy Family เมื่อวันหยุดพักร้อนที่ควรจะได้พักผ่อนของครอบครัวฟอร์เจอร์กลับกลายเป็นภารกิจลับสุดหวาวุ่นกับเป้าหมายเพื่อชิงสเตลล่า
待ってろ。アーニャ。
บ๊อบมาเล่ One Love ร่วมเฉลิมฉลองแด่ชีวิตและผลงานของนักดนตรีเจ้าตำนานบ๊อบมาเล่
Oh, you want to start?
From the beginning.
ผู้ใช้ความรักและบทเพลงเปลี่ยนโลกทั้งใบ ผลงานภาพยนตร์เปี่ยมแรงบันดาลใจของคนที่รักดนตรีและสันติภาพ นักแสดงหนุ่มมาแรง คิงส์ลีย์เบนอาดี จาก Secret Invasion พร้อมโชว์สุดยอดฝีมือการแสดง เยี่ยมที่สุดในชีวิต
One love, one heart, one destiny.
Godzilla Kong The New Empire การแท็กทีมครั้งประวัติศาสตร์ใหญ่คู่ยักษ์ Godzilla และคองต้องร่วมมือกันเพื่อหยุดยั้งสกาคิง วานอนแดงจอมอำมหิต อสูรร้ายจาก Hollow Earth ที่กำลังหาทางขึ้นสู่โลกมนุษย์เบื้องบน คงไม่ต้องสาธยายอะไรมาก เพราะเรารู้ว่าทุกคนพร้อมลุย Ghostbusters Frozen Empire ภารกิจครั้งใหม่ของบริษัทกำจัดผี ทั้งเจนเก่าและใหม่ ที่ต้องหาทางหยุดยั้งมหันตภัยเยือกแข็ง ที่โหมกระหน่ำเข้าสู่มหานครนิวยอร์ก พร้อมกำราบผีตัวใหม่ ที่หวังเปลี่ยนโลกทั้งใบให้เข้าสู่ยุคน้ำแข็ง เจสันไรแมนที่ทำเราเซอร์ไพรส์จากหนังภาคก่อน ยังคงกลับมานำทีมกำจัดผี
Like, literally scared to death? <laughs> So cool.
Challengers เซนเดยาสวมบทสาวสวยเสน่ห์ร้ายลึก ในหนังกีฬารสชาติเผ็ดร้อน ของลูก้ากวาดายิโน ผู้กำกับ Call Me by Your Name เรื่องราวของนักเทนนิสสาวมาแรง ผู้ใช้มารยาหญิง ในการหลอกล่อสองหนุ่มนักเทนนิสห้ำหั่นกันเอง เพื่อหวังเอาชนะใจเธอ Civil War จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสหรัฐอเมริกาเกิดสงครามกลางเมืองครั้งใหม่ หนังสงครามฟอร์มยักษ์ ผลงานที่ใช้ทุนสร้างสูงสุดตลอดกาลของ A24 และ Alex Garland ผู้กำกับ Ex Machina จะพาทุกคนหนีตายท่ามกลางห่ากระสุน ในวันที่ประเทศมหาอำนาจกำลังจะล่มสลายด้วยตัวเอง
God bless America.
ตาคลีเจเนซิส เนรมิตหนังฟิล์มและ Warner Brothers เตรียมยกระดับภาพยนตร์ไทย สู่มิติใหม่ กับผลงานไซไฟฟอร์มยักษ์ อัดแน่นด้วยเทคนิคชวนตื่นตา พบความลับแห่งจักรวาลที่อยู่เหนือกาลเวลาและความเข้าใจของมนุษย์ ผลงานที่ยิ่งใหญ่สุดในชีวิตของมะเดี่ยวชูเกียรติผู้กำกับรักแห่งสยามและ 13 เกมสยอง The Fall Guy ไลออน กอสลิงและเอมิลี่ บลันต์ขบเคี่ยวกันมันในหนังบู๊ชูโรงด้วยความฮาจากเดวิด ลีชผู้กำกับ Deadpool 2 และ Bullet Train ภารกิจนอกจอของสตันท์แมนตัวดีออกโรงบู๊เพื่อตามหาพระเอกคนดังที่หายไป
I had to do some Jason Bourne shit.
งานนี้เขาเลยต้องงัดทุกทักษะคนอื่นในจอมาใช้บู๊ในโลกความเป็นจริง Kingdom of the Planet of the Apes จุดเริ่มต้นของไตรภาคใหม่จากเวสบอลผู้กำกับไตรภาค Maze Runner เรื่องราว 300 ปีให้หลัง ตำนานปลดแอกวานอนของซีซาร์หวนคืนสู่พิภพวานอนไปพร้อมกับตัวละครใหม่อย่างโนอาที่จะพาเราท่องไปในโลกหลังการล่มสลาย เมื่อมนุษย์กลายเป็นเพียงชนกลุ่มน้อย วานอนกลายเป็นราชาแห่งโลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยการผจญภัย
What a wonderful day!
If Imaginary Friend หนังน่ารักจากจินตนาการของจอห์นคราซินสกี้ผู้กำกับ A Quiet Place พาไรอัน เรโนลส์ย้อนวันวานไปพบกับเพื่อนในจินตนาการที่ไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตน่าเอ็นดู
Let him say it, or I think his head may actually explode.
แต่พวกเขาเหล่านี้คือแคปซูลเวลาของความหวัง ความฝัน และความทะเยอทะยาน
Thanks for doing this. It really means a whole lot.
มาถึงครึ่งทางพอดี เราขอแนะนำโปรสุดคุ้ม ให้คุณดูหนังแบบจุใจทั้งปี ดูหนังแบบสุดคุ้ม SF จัดแพ็กเกจสุดพิเศษต้อนรับปีใหม่กับแพ็กเกจ SF Unlimited Happiness Package ดูหนังแบบจุใจไม่มีลิมิต ทุกรอบ ทุกเรื่อง ทุกสาขา Unlimited ถึง 6 เดือน ไม่ใช่แค่ดูหนัง แต่ยังได้ของพรีเมียม Limited Edition ทั้งผ้าห่มสุดน่ารัก กระเป๋าผ้าเก๋ๆ และบัตร SF Plus Limited ลายน้องป๊อปคอร์นทั้งหมดนี้ราคาเพียง 2,499 บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ผ่านทางเว็บไซต์ SF Shop และที่หน้าโรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา Furiosa: A Mad Max Saga หนังภาคต้นกำเนิดของตัวละครหญิงแกร่งจาก Mad Max Fury Road อันยาเทเลอร์จอย รับบทเป็น Furiosa
I'm Furiosa!
หญิงผู้อุทิศชีวิตที่เหลือเพื่อหาหนทางกลับบ้านในโลกที่อารยธรรมมนุษย์ล่มสลายไปเรียบร้อย ผลงานที่ปลูกปั้นมานานกว่าหนึ่งทศวรรษของสุดยอดผู้กำกับมากวิสัยทัศน์จอร์จมิลเลอร์ พร้อมพาคุณกลับสู่การไล่ล่ามันจนหมดแม็กซ์
Do you have it in you to make it epic?
The Cursed Land แดนสาป หนังสยองขวัญแดนใต้ อนันดาเอเวอริงแฮม และเจนิสโอประเสริฐ รับบทเป็นพ่อลูกที่ต้องเดินทางไปยังชายแดนใต้ เพื่อขอความช่วยเหลือจากหมอผีมุสลิม หลังทั้งคู่ได้ปล่อยยินร้ายออกมา ผลงานจากภานุอารี และก้องฤทธิ์ดี ผู้คร่ำหวอดในวงการภาพยนตร์ไทยมาอย่างยาวนาน บอลเลลีนา หลังตกทุกคนด้วยคิวบู๊เกินธรรมดาใน 007 No Time to Die นักแสดงสาวสุดฮอตอานาเดออามาสก้าวสู่จักรวาลนักฆ่าจอห์นวิก
Yeah.
สวมบทเป็นนักฆ่าสาวลีลาเลิศผู้ถูกฝึกโดยสำนักรุสกาโรมา เธอใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อเตรียมล้างแค้นคนที่ฆ่าครอบครัวของเธอ การกลับมากำกับครั้งแรกในรอบ 8 ปีของเลนไวส์แมนผู้กำกับ Underworld และ Die Hard 4 ยกทัพหลักนักแสดงจากจักรวาลหลักมาร่วมสมทบในหนัง spin-off ฟอร์มยักษ์ Inside Out 2 กลับสู่โลกแห่งอารมณ์ความรู้สึก เมื่อสาวน้อยไลลี่ย่างเข้าสู่วัยรุ่น ชุมชนอลเวงต้องพบกับสมาชิกน้องใหม่ อย่างวิตกกังวล ที่จะมาพร้อมกับความหน่อยป่วนชีวิตของทั้งคนและความรู้สึก
Oh, I'm sorry. We wanted to make such a good first impression.
What do you mean, we?
A Quiet Place Day One พบกับวันแรกที่โลกทั้งใบกลายเป็นดินแดนไร้เสียง หนังภาคแยกฟอร์มยักษ์ของแฟรนไชส์ A Quiet Place ที่จะบอกเล่าเรื่องราวการเอาชีวิตรอดของกลุ่มคนดวงซวย ที่ต้องรับมือกับต่างดาวไวต่อเสียง หายนะที่เปลี่ยนโลกทั้งใบให้เงียบงัน Deadpool 3 หนัง MCU เรื่องเดียวของปีนี้ แต่ทีเด็ดอยู่ที่การโคจรมาพบกัน ระหว่างฮีโร่ปากปีจอ และฮีโร่อารมณ์ร้อน ไอ้หนุ่ม Deadpool tag team กับวูเวอรีน ออกผจญภัยทะลุหลากหลายไทม์ไลน์ ผลงานสุดขอบจินตนาการของชอนเลวี ผู้กำกับ Free Guy งานนี้ต้องมาลุ้นกันว่าใครจะมาแจมในหนังภาคนี้ เอเลียน โรมูรัส เฟเด อัลวาเรส ผู้กำกับ Evil Dead 2013 และ Don't Breathe สร้างสรรค์เรื่องราวใหม่ที่อยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างเอเลียน 1 และ 2 เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นในดาวไกลจากโลก ที่ต้องเผชิญหน้ากับอสูรกายที่น่ากลัวที่สุดในจักรวาลซีโนมอร์ฟ โจ๊กเกอร์ Folie à Deux นักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์วาคีนฟินิกซ์กลับมาทำให้โลกทั้งใบคลั่งในบทโจ๊กเกอร์ผู้กำลังจะได้พบกับรักแท้ที่เขาโหยหามานานอย่างฮาร์ลีย์ควินรับบทโดยเลดี้กากามหากาพย์ภาพยนตร์รักอำมหิตโดยท็อดฟิลิปส์ที่จะฉีกกรอบจากหนังภาคแรกโดยการเพิ่มส่วนผสมความเป็น musical มิวสิคลัง Venom 3 ภาคต่อที่ยังคงเป็นปริศนาของคู่หูฮีโร่จอมเขมือบเอ็ดดี้บร็อกและเวนอมคนดีคนเดิม เตรียมกลับมาพิทักษ์โลกจากภัยร้ายครั้งใหม่ โดยหนังภาคนี้ได้ตัวเคลลี่มาเซลผู้ร่วมเขียนบทหนังภาค1และ 2 ก้าวขึ้นมารับตำแหน่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เป็นครั้งแรก
Fuck this guy!
Gladiator 2 สุดยอดภาพยนตร์เจ้าของรางวัลออสการ์ Gladiator กลับมาพร้อมภาคต่อที่ยังคงกุมบังเหียนโดย Ridley Scott สานต่อเรื่องราว 20 ปีต่อมาจากหนังภาคแรก พอลเมสกาลนักแสดงดาวรุ่งจาก Aftersun รับบทนำเป็นลูเซียส หลานชายของวายร้ายภาคที่แล้วยังคอมโมดัส Karate Kid สุดยอด crossover ที่ไม่มีใครคิดไม่มีใครคาด เฉินหลง เตรียมฟัดกับราฟมาคิโอ ในภารกิจบ่มแชมป์คาราเต้ gen ใหม่ ที่จะรวมจักรวาลคาราเต้คิดทุกภาคให้กลายเป็นหนึ่งเดียว
I'm excited. You excited?
I'm very, very excited.
Let's do it.
โปรเจกต์เสือ เตรียมพบกับตำนานสี่เสือภาคกลาง แห่งจักรวาลขุนพันธ์เรื่องราวก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นคู่ปรับตัวฉกาจของมือปราบหนวดเขี้ยว ขุนพันธ์ผลงานภาพยนตร์ไทยฟอร์มยักษ์ที่ยังคงได้ผู้กำกับมือเก่าก้องเกียรติโขมสิริกลับมากำกับความมันไม่แพ้ไตรภาคขุนพันธ์ ดูหนังที่ SF มีสิทธิ์ลุ้นทองตลอดทั้งปี 2024 รวมมูลค่ากว่า 1,300,000 บาท สมาชิก SF Plus เพียงซื้อบัตรชมภาพยนตร์เรื่องใดก็ได้ ทุกที่นั่งมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำจากพรีเมียมโกลเยาวราช แจกทุกเดือน รวมทั้งสิ้น 50 รางวัล ลุ้นเพิ่มกับแจ็คพอตใหญ่ โชคใหญ่ทุกไตรมาส Golden Ticket ตั๋วทองคำหนัก 2 บาทจำนวน 2 รางวัลต่อเดือน แจกโชคใหญ่ขนาดนี้ ต้องรีบมาดูหนังที่ SF คุณจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นหรือไม่ มาลุ้นไปพร้อมกัน ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ปีนี้คุณอยากดูหนังเรื่องไหนบ้าง ถ้าคุณรักภาพยนตร์ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย